นี้
มีอะไรอ่ะอะไรอยู่อ่ะลองนี้ดันเอาไม้พายดันอ๋อนี่ไงเสาที่โผล่มานี่ไง
ต้องฮะถูกต้อง
นี่ไงน้ำมันลดลงเห็นแล้วไง
เมื่อกี้เราไปเข้าตรงศาลาตรงเมื่อกี้
นี่อ่ะบี้เลยอ่ะดูนี่น่ะโคตรเลยน่ะ ชนเลยโอ้แสดงว่าน้ำมันเยอะนะ
สวัสดีค่ะลูกเพจค่ะตอนนี้นะคะยังอยู่ที่อำเภอทองแสนขันอุตรดิตถ์ค่ะอยู่กับทาง พี่ท็อปนะคะแล้วก็มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ
อ๋อสัญญาณแล้ว
โอเค
มาเอาโทรศัพท์มา
ตอนนี้นะคะเราอพยพชาวบ้านนะคะกำลังจะออกไปในจุดที่มีรถทหารรอรับอยู่นะคะเพื่อที่จะพาชาวบ้านเนี่ยไปที่ศูนย์อพยพนะคะวันนี้อยู่บนเรือมีประมาณกี่ชีวิตเนี่ยคุณแม่เอาแมวมาด้วย
มาทั้งเสาเลย
อ๋อนี่ก็ไม่เที่ยว
จ้ะ อ๋อที่บ้านน้ำท่วมสูงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ มีน้องๆเด็กๆอายุเท่าไหร่ดีครับ
ทำไมเดี๋ยวไฟ
8 ขวบติดอยู่ในบ้านมาช่วยเหลือชาวบ้านค่ะแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ที่หายไปเนี่ยลูกเพจขาคือข้างในนั้นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยนะคะคนที่อยู่ข้างในเนี่ยติดต่อไม่ได้
ยกนี่ ยกเลยยกแล้วสะบัดไปขวา
ข้างในนะคะมืดหมดเลยนะคะแล้วก็มีบางช่วงค่ะที่กระแสน้ำแรงจน
เฮ้ยพี่แจ๊คถูกมากเนี่ย
บ้านวังปรากฏหมู่ 1ใกล้ๆบ้านผู้ใหญ่แม่เมื่อกี้เราไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะนี่ค่ะ คุณแม่นะคะอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะตอนนี้อพยพขึ้นเรือกันมาแล้วนะคะลูกเพจค่ะ เมื่อกี้ไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเนาะคุณแม่หลายๆคนอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะก็ทยอยขึ้นเรือมาแล้วค่ะเรากำลังจะพาออกไปจากตรงนี้นะคะข้างนอกเนี่ยจะมีรถของทหารนะคะรอรับไปที่ศูนย์อพยพตอนนี้เนี่ยมีพี่ๆจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะพี่บินบรรลือฤทธิ์มาด้วยนะคะเราก็ เมื่อสักครู่เข้าไปเนี่ยน้ำแรงเป็นบางจุดแล้วก็น้ำสูงนะคะคืนนี้คาดว่าพี่ๆกู้ภัยเนี่ยต้อง ทำงานกันหนักค่ะเพราะว่าเท่าที่เข้าไปที่บ้านวังปรากฏเมื่อกี้เนี่ย หลายคนหลายบ้านเนี่ยยังติดอยู่ฝนตกอยู่ไหมคะตอนนี้ฝนหยุดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะลูกเพจทุกคนค่ะติดตามภารกิจนี้ด้วยกันนะคะ เรากำลังจะพา ชาวบ้านนะคะที่มานะคะ
แล้วนี่ก็ไปรับต่อ
อพยพกันมาเต็มเรือเลยนะคะตอนนี้กำลังออกไป
มีไหมมีไหม
ส่ง นะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเข้าไปที่ วังปรากฏนะคะหมู่หนึ่ง นี้เป็นเรือสวนอุ้ย เรือสวนมาเลย คือความยากของการเข้าไปพื้นที่เมื่อกี้นะคะที่ไปกับพี่ๆร่วมกตัญญูเนี่ยคือ กระแสน้ำที่เชี่ยวด้วยนะคะแล้วก็มีน้ำลึกด้วยค่ะ
ซ้ายไม่ดิไม่เบี่ยงขวาทำไมรถไหลโธ่ อ๋อเลยเรา เฮ้ยเอาข้าวไว้ป่ะข้าว
ผมอย่าขายมา
ค่ะลูกเพจขาก็ตอนนี้นะคะ 4 ทุ่มกว่านะคะเจ้าหน้าที่เขาก็
เขาหักหัวมันนี้ขอถามก่อน ถ้าข้าวเยอะไหมแบบแบ่ง
ยังทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ก็เรือลำนี้นะคะจะออกไปส่งชาวบ้านที่อพยพมานะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วก็อาจจะกลับเข้ามา
หลาย
เรื่อยๆหลายๆรอบใช่ไหมคะ <laughs> เป็นไงคะพี่ท็อปเมื่อกี้ที่เราเข้าไป
ก็หลายบ้านนะที่ยังรอความช่วยเหลืออยู่บางบ้านโอเคไม่ออกแต่บางบ้านก็ตัดสินใจว่าจะออกหรือไม่ออกแต่ผมถ้าเกิดมีผู้ป่วยติดเตียงนะตอนนี้ผมอยากจะให้อยู่ เพราะการออกไปอ่ะมันจะลำบากกว่า น้ำลดลงเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อุปสรรคของเรามีบ้างไหมคะ
ไม่เอามีข้าวเยอะไหม
เขาเอาไปให้ที่เกาะ ข้างใน
ที่ไหน มีใช่ไหมอ๋อเพราะมันมีชาวบ้านเมื่อกี้หลายหลายหลายบ้านเลยรอข้าวอยู่ โอเคไปงั้นไปทางที่ไปให้ที่เกาะโอเค
โอเคค่ะ <laughs> โอเคค่ะเนี่ยนะคะอย่างที่ลูกเพจเห็นอยู่ตอนนี้อุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือความมืดค่ะ ตอนนี้นี่คือต้องใช้ ไฟ ไปเรื่อยมีบ้านอีกหลายหลังเลยนะคะที่อยู่บ้านสองชั้น ตรงใกล้ๆกับบ้านผู้ใหญ่บ้านปรากฏเมื่อกี้บ้านปรากฏหมู่ไหนนะแม่หมู่บ้านปรากฏหมู่หนึ่งบ้านวังปรากฏหมู่หนึ่งเนี่ยนะคะคือตรงข้ามกับบ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะมีคนที่ติดอยู่บ้านสองชั้นเนี่ยหลายคนเลยค่ะ แต่ว่าเรือเราเนี่ยส่งได้ทีละไม่กี่คนเองนะคะเดี๋ยวทางพี่ๆร่วมกตัญญูก็จะกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เพิ่งออกมาจาก วังปรากฏ หมู่หนึ่งค่ะ
น้ำตื้นเหรอ
โอ้ยมีพี่ลูกเพจบอกว่าชุดนี้เป็นครอบครัวของพี่เขาเลย นี่ค่ะมาแล้ว มากันทั้งหมดกี่คนเนี่ย ประมาณ 7-8 คน ใช่ค่ะ กำลังออกแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเข้าไปถ้าออกไปจากตรงนี้เนี่ยก็จะพาไปที่ศูนย์อพยพ มืดเลยค่ะตรงนี้ แถวสะพานท่วมเยอะท่วมเยอะค่ะคือตอนที่ขับเรือไปเนี่ยเจอสายไฟบางทีก็ต้องก้มนะคะ บางทีก็ต้องก้มเพราะว่ามัน น้ำท่วมสูงอะค่ะเกือบถึงสายไฟเลย ตอนนี้อยู่อุตรดิตถ์ค่ะอำเภอ ทองแสนขัน
อยู่ไหนเนี่ย
ถึงจุดแล้วนะคะ พี่ท็อปอยู่ที่อุตรดิตถ์เนี่ยค่ะ
พระพี่ดี น้ำอ่าง พระพี่ที่ไหน
ผมเช็คน้ำด้วย
เนี่ยเขากำลังเอากูไปส่งวัดพลอยเนี่ย
ผมน้ำเป็นไง
มันไม่มีทางอ้อมมาเลยเหรอทาง
ไปได้อีกนิดนึงตรงนี้เป็นจุดที่
ไอ้เนี้ยทางปากคายอะ
จุดรอเลยนะคะ
เออกูถามว่าทางปากคายมาไม่ได้ใช่ไหม จอดแล้วก็ไม่รู้จะดูว่าน้ำมาไม่มา
ไปก่อนดันไปก่อนไม่ไหวแล้วค่อยจะเบรกออกจะได้ช่วย ลงแล้วก็ดับเครื่องนั่นแหละ
หมู่เก้านะคะมีหมู่หนึ่งหมู่เก้าเนี่ยมี
ส่งปื๊ดแล้วก็ดับเครื่อง
กู้ภัยเข้าไป
ด้วย ถ้าติดแล้วก็หยุดแค่นั้นเอง เวลาสอนก็ไม่ฟัง
โอเคค่ะลูกพี่
ผมขับเรือตั้งแต่แป้งยังไม่เกิดอ่ะ
โอเคค่ะลูกเพจคะ ตอนนี้เราถึงจุดนะคะจุดที่จะพาผู้อพยพเนี่ยออกไปจากตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ ลงจากเรือแล้วก็ส่ง แม่ๆนะคะขึ้นรถทหาร จะส่งไม่รู้จะไปทำยังไงด้วยเมื่อกี้มาทำตัวไม่ถูก ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะขอบคุณทุกคนที่ให้เราได้เข้าไปติดตามภารกิจนะคะสำหรับการช่วยเหลือชาวบ้าน วันนี้คือเราต้องหาทางด้วย
มองดูที่เรือนะ
นะคะ เรียบร้อยค่ะอีจันพาไปนะคะบางจุดก็มีสัญญาณที่พอจะถ่ายทอดสดได้นะคะก็เอามาให้ลูกเพจได้เห็นวิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่เนาะขอบคุณทางพี่ท็อป ค่ะภารกิจในวันนี้ก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆค่ะลูกเพจค่ะอีจันก็ได้ติดตามภารกิจกับ พี่ๆมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะที่พาเข้าไปถึง จุดที่ชาวบ้านอยู่ต้องบอกว่าข้างในเนี่ยบางจุดน้ำเชี่ยวมากนะคะเจ้าหน้าที่ต้องทวนน้ำ